อ่อมไก่ครับมื้อนี้ เที่ยงอ่อมไก่ครับมาฮอดหม้องพักแล้ว นะครับ หาสอน อ่อม บ่เห็นอ่อมไก่เห็นบ่ อ่อมไก่ ซื้อมาแต่ตลาดครับซื้อมาตลาด ใกล้บ้านนี่แซ่บเนาะบ้านเฮาเนาะ นี่ซื้อมาแต่ตลาดครับ ซื้อมาตลาด กินข้าวเที่ยงกันครับมื้อนี้ นิดนึง เนี่ยครับบักฟัก รอสักแป๊บหนึ่งครับ บ่ค่อยมีอย่างไรครับมีแต่แบบ บ้านๆนะผมเอาแบบบ้านๆเลย มีหยังก็ใส่ไป สีสันครับ อม อมไก่ อมไก่ โอ้โห ใส่อย่างละหน่อยครับ น้องใหม่ครับ จะเฒ่าละสิเฒ่าต่อไปหน้าอยู่ สิเฒ่าต่อไปหน้าครับพี่น้องบ่เฒ่าส่ำนี้ ไก่บัดนี้สิเอาฟักใส่ ฟักมันสิหลายโพดบ่เนี่ยผมว่า ใส่ไปโลด ฟักหม้อหนึ่ง เดี๋ยวมือจับ ปิดฝาก่อน ถ่าจักหน่อยครับ ให้มันเดือดจักหน่อยก่อนแต่เครื่องปรุงผมใส่หมดทุกอย่างแล้ว ตำบักพริก เกลือ แล้วก็ตะไคร้นะครับพริกเกลือตะไคร้ สับไก่แต่ผมอันนี้ผมเฮ็ดเตรียมไว้เบิดแล้ว บัดนี้ก็เทิง ก็สิลองลองเฮ็ดเบิ่ง ลองถ่ายเบิ่งแล้วก็สิ ลองถ่ายเบิ่งแล้วก็ เบิ่งครับมันสิออกมาเป็นจั่งใด <laughs> แต่ว่าก็ มันบ่รู้ครับ เบิ่ง เบิ่งไปก่อนเนาะ รอมันเดือดจักหน่อย โอ้ เดือดง่ายวะ เดือด คนจักหน่อยก่อน ให้น้ำมันทรงเร่ง อ่อมไก่